ผมเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาในสภาวะที่กำลังเครียดจัด พอรู้ว่าคืนนี้ ผมอาจจะตายก็ได้ เงินติดตัวก็ไม่มี ยาที่ใช้ระงับอาการก็แทบจะไม่เหลือ ผมไม่สามารถทนรับความทรมานแบบนี้ได้อีกต่อไป ผมอยากจะกระโดด กระโดดออกจากหน้าต่าง จากห้องใต้หลังคาแห่งนี้ออกไปให้พ้น อย่าคิดเชียวนะว่าที่ผมติดมอร์ฟีน ไม่ใช่เพราะว่าผมอ่อนแอหรือว่าเป็นคนเลว ถ้าคุณได้อ่านในสิ่งที่ผมเขียนเอาไว้ คุณอาจจะพอเข้าใจได้ว่าทำไมผมถึงลืมมันไม่ได้ หรือพอเข้าใจได้ว่าทำไมผมถึงต้องเลือกทางออกที่เป็นการตาย ไม่ว่ายังไง คุณก็คงไม่เข้าใจมันจริงๆหรอก ที่เรือขนส่งไปรษณีย์ ผมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นั่น ในตอนนั้น เรือขนส่งถูกเรือของเยอรมันบุกโจมตี จนสามารถยึดเรือขนส่งกลางน่านน้ำได้ โดยเป็นที่ทางสัญจรผ่านน้อยที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิก และตอนนั้น สงครามครั้งใหญ่เพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นาน กองทัพทางทะเลของคนพวกนั้น ยังไม่ถึงกับพังพินาศเหมือนในเวลาต่อมา เหมือนจะโชคดี แต่ก็ไม่ได้โชคดีไปซะทั้งหมด เพราะพวกเราที่เป็นลูกเรือ ได้รับการปฏิบัติอย่างดีในฐานะเชลยศึก แต่การควบคุมกักกันค่อนข้างละหลวม นั่นเลยทำให้ผมสามารถหนีออกมาได้ พร้อมกับเสบียงจำนวนหนึ่ง ที่สามารถทำให้อยู่ได้ไปอีกสักพัก พอรู้ตัวแล้วว่าตัวเองหลุดออกจากการควบคุม ผมก็แทบจะไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ไหน ไม่ได้เป็นต้นหนเรือที่เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น ก็เลยเดาเอาว่าตัวเองน่าจะอยู่ทางตอนใต้ของเส้นศูนย์สูตร เมื่อดูจากพระอาทิตย์และดวงดาวอะไรทำนองนั้น เอาจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มองไม่เห็นเกาะหรืออะไรเลย อากาศในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเงียบสงบมาก ผมล่องลอยไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมายปลายทาง ผ่านไปแล้วกี่วันกี่คืน ผมไม่ได้นับเลย เฝ้าภาวนาให้มีเรือสักลำแล่นผ่าน หรือไม่ก็ให้มีคลื่นซัดไปที่ชายฝั่ง ที่ที่พอจะมีแผ่นดินที่คนอาศัยอยู่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไหน มันก็ไม่ปรากฏให้เห็นเลย ต้องอยู่ตัวคนเดียวในทะเลสีน้ำเงิน ที่กว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา มันทำให้ผมรู้สึกสิ้นหวัง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในตอนที่ผมกำลังหลับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนั้นผมหลับสนิท ไม่ได้สะดุ้งตื่น หรือมีอะไรที่ทำให้ผมต้องรำคาญใจในระหว่างฝัน แต่พอรู้สึกตัวขึ้นอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนจมอยู่ในหล่มโคลนสีดำเหนียวๆที่กว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา ลักษณะของมันคล้ายกับระลอกคลื่นที่สลับขึ้นสลับลง ไม่ต่างกับระลอกคลื่นในทะเลเลย โดยเรือที่ผมนั่งมา มันก็อยู่ห่างออกไปไม่มากนัก บางคนก็อาจจะบอกว่ามันคงเป็นความรู้สึกสงสัยที่ว่าทำไมสิ่งต่างๆรอบตัวถึงเปลี่ยนไปมากมายขนาดนี้ แต่จริงๆแล้ว ผมกลับรู้สึกกลัวมากกว่าประหลาดใจซะอีก รู้สึกได้ว่าสิ่งที่แฝงอยู่ในอากาศและใต้ดินพวกนี้มันคือความชั่วร้ายเป็นความชั่วร้ายบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว โดยที่ในแถวนั้นกลิ่นเหม็นสาบเกินจะรับไหว เพราะซากปลาที่กำลังเน่า และยังไม่รวมถึงสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร ผมเห็นสิ่งเหล่านั้นออกมาตามโคลนของพื้นที่แห่งนี้ บางที ผมก็คิดว่าตัวผมเองคงไม่สามารถถ่ายทอดความน่ารังเกียจหรือความน่าขยะแขยงที่อยู่ในบรรยากาศเงียบสงบนี้ออกมาเป็นคำพูดได้นอกจากพื้นที่โคลนสีดำอันกว้างใหญ่มันก็ไม่มีอะไรที่ผมจะสามารถมองเห็นหรือได้ยินอีกแล้วแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นบรรยากาศที่เงียบสงัดทิวทัศน์ที่ดูนิ่งๆมันกลับทำให้ผม รู้สึกกลัวจนอยู่ไม่สุขอยู่ดี แสงแดดที่แผดเผาลงมาจากท้องนภาที่ไร้เมฆที่เกือบจะเป็นสีดำ ราวกับเป็นภาพสะท้อนของโคลนสีดำที่ผมเหยียบอยู่ ในระหว่างนั้นผมได้คลานลงไปในเรือ และในตอนนั้นอยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่ามันมีอยู่ทฤษฎีหนึ่งที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ มันต้องเป็นเพราะมีภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆ เพราะบางส่วนของพื้นดินใต้มหาสมุทรถูกดันขึ้นมาอยู่บนระดับผิวน้ำ ทำให้เห็นพื้นที่ครึ่งหนึ่งที่เคยอยู่ใต้น้ำมาเป็นเวลานับล้านปี ซึ่งแผ่นดินแห่งนี้จะต้องมีขนาดใหญ่มากแน่ๆ มันเลยทำให้ผมไม่ได้ยินเสียงสัตว์ขึ้นและลงของคลื่นน้ำทะเลแต่ต่อให้ผมพยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจแค่ไหน นกทะเลที่กินปลาเป็นอาหารก็ยังไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลย เรือที่ผมใช้ออกมานั้นอยู่ในสภาพตะแคงข้าง พอที่จะบังแดดในตอนกลางวันได้ ผมนั่งอยู่ในเรืออยู่กับตัวเองเป็นเวลาหลายชั่วโมง พอเวลาในตอนกลางวันผ่านไป สภาพของพื้นมันก็เริ่มที่จะไม่เหนียวเหมือนตอนแรก มันแห้งพอที่จะทำให้ผม สามารถเดินสำรวจได้ในระยะเวลาสั้นๆ ในคืนนั้นผมนอนน้อยมาก และเช้าวันต่อมาเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางตามหาทะเลที่หายไปและความช่วยเหลือที่พอจะเป็นไปได้อยู่ เช้าวันที่สาม ผมพบพื้นดินพอที่ตัวเองจะเหยียบเดินได้แบบไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่กลิ่นเหม็นของปลามันเริ่มแรงขึ้น แต่เพราะมีสิ่งที่ต้องกังวลมากกว่า ผมเลยไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ตัวผมเองก็ยังตั้งเป้าหมายทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ในทุกๆวันนั้นผมจะเดินทางไปทางทิศตะวันตก โดยใช้เนินดินที่อยู่ไกลออกไปเป็นเครื่องมือนำทางเพราะเนินที่ว่ายกตัวสูงกว่าเนินอื่นๆในพื้นที่แห่งนั้น พอตกกลางคืนผมก็จะปักหลักตั้งแคมป์พอวันต่อมาผมก็จะทำแบบเดิม และผมเองก็เพิ่งจะรู้สึกว่าเจ้าสิ่งนั้นไม่ได้เคลื่อนเข้ามาใกล้ผมเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น พอถึงตอนเย็นของวันที่สี่ ผมก็ไปถึงตีนเนินได้สำเร็จที่นั่นผมพบว่าเนินลูกนั้นสูงกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเมื่อเทียบกับตอนที่เห็นจากที่ไกลๆแล้ว ตรงนี้มีหุบเขาอยู่ตรงระหว่างเนินลูกนั้นกับพื้นที่อื่นล้อมรอบด้วย และในที่สุด ผมก็ได้หลับอยู่ในเงาของเนินลูกนั้นเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ไม่รู้ทำไมแต่ในคืนนั้นผมฝันร้าย ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาในสภาพเหงื่อโชกท่วมตัว ซึ่งเป็นก่อนที่พระจันทร์คืนข้างแรมจะลอยขึ้นมาเหนือที่ราบทางตะวันออก ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไม่นอนต่อเพราะภาพที่เห็นในฝัน มันทำให้ผมทรมานมากกว่าที่ตัวเองจะรับไหว พอได้อยู่ใต้แสงจันทร์ก็ได้แต่คิดว่าตัวเองโง่แค่ไหนที่เดินทางตอนกลางวันแทนที่จะเดินทางตอนกลางคืนเพราะอากาศเย็นกว่า อีกอย่างถ้าไม่ได้เจอกับแดดการเดินทางของผมคงใช้ระยะเวลาสั้นกว่านี้ คงไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนี้ ในตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะปีนขึ้นเนินลูกนั้นได้แล้วแม้ว่าก่อนหน้านั้นผมจะรู้สึกว่าปีนไม่ไหวก็ตาม ผมเก็บข้าวเก็บของแล้วเริ่มปีนสู่ยอดเนิน ผมอาจจะเคยพูดไปแล้วว่าที่ราบที่ทอดตัวออกไปนั้น มันคือบ่อกเกิดความกลัวในจิตใจของผมแต่ผมรู้สึกว่าความกลัวในจิตใจของผมน่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเมื่อไปถึงที่ตรงนั้นได้สำเร็จ มองไปยังหลุมหรือหุบที่ลึกที่สุดความดำมืดที่ราวกับจะกลืนกินพระจันทร์ในยามค่ำคืนได้ถ้าไม่อยู่สูงพอจะส่องแสงจากฟากฟ้า ในตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่สุดขอบโลก ตาของผมก็มองไปตรงเส้นขอบนั่น มองไปยังห้วงแห่งความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด ในตอนที่พระจันทร์ลอยอยู่บนฟ้าในยามค่ำคืน ผมเริ่มมองเห็นแล้วว่า เนินลาดชันของหุบเขามันไม่ได้ตั้งฉากเก้าสิบองศา ยังมีแนวหินที่โผล่ออกมาพอดีพอที่จะช่วยตั้งหลักได้ตอนปีนลงมา ตอนเริ่มไต่ลงมา ก็พอจะมีชั้นหินให้ไต่ได้ง่ายขึ้น แต่ก็มีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ผมไม่สามารถประมวลผลมันออกมาได้ความรู้สึกที่บอกให้ผมปีนลงไปในแนวหินนั่น ก่อนที่จะลงไปเหยียบหน้าเนินลาดที่มีผิวนุ่มกว่า ส่วนสายตาก็มองไปอย่างความมืดมิด ที่แม้แต่แสงสว่างก็ส่องไปไม่ถึง แล้วจู่ๆก็มีวัตถุบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจมัน วัตถุที่ว่ามีขนาดใหญ่มากและมีแค่อันเดียว เจ้าวัตถุนั่นตั้งอยู่เนินฝั่งตรงข้าม แล้วเนินที่ว่ามันก็อยู่ตรงหน้าผม แสงจากพระจันทร์ที่กำลังลอยขึ้นไปบนฟ้า ก็ได้สาดตกกระทบกับวัตถุที่ว่า จนมันส่องแสงเรืองรองออกเป็นสีขาว ผมบอกได้แค่ว่านั่นคงเป็นหินก้อนขนาดใหญ่ก้อนเดียวเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือ หินก้อนที่ว่านั่น ลักษณะภายนอกของมันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติแน่นอน ยิ่งมองดีๆ ก็ไม่สามารถสรุปรายละเอียดจากสิ่งที่เห็นออกมาเป็นคำพูดได้ ถึงสิ่งนั้นจะมีขนาดใหญ่มาก แถมตั้งอยู่ในหุบเหวที่อยู่ใต้ก้นทะเลมานาน ตั้งแต่โลกถือกำเนิดเลยก็ว่าได้ ผมมั่นใจได้ว่า วัตถุประหลาดนั่น คือก้อนหินที่ผ่านการแกะสลักมาเป็นอย่างดี มันต้องเป็นหินที่เคยผ่านมือของช่างที่มีฝีมือมาก่อน และบางทีมันอาจจะเป็นหินบางอย่างที่เอาไว้บูชาสิ่งมีชีวิต ที่เคยมีตัวตนอยู่ในช่วงเวลานั้น ถึงจะยังรู้สึกงงและหวาดกลัว แต่มันกลับทำให้มีความรู้สึกตื่นเต้นแบบเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ หรือนักสำรวจที่ทำให้ต้องสำรวจบริเวณรอบๆอย่างละเอียด พอได้แสงจันทร์ช่วย เลยเผยให้เห็นถึงสายน้ำที่ไหลอยู่ตรงก้นหุบ สายน้ำที่ว่าแยกตัวออกเป็นสองทางจนสุดสายตา ในตอนที่ผมยืนอยู่บนเนินนั้น น้ำก็เริ่มปริ่มขึ้นมาจนแทบจะแตะปลายเท้าของผมอยู่แล้ว ส่วนคลื่นเล็กๆ ก็ได้ทำให้ฐานของก้อนหินเกิดร่องขึ้นมา ทำให้เห็นรูปอักษรหรือรูปแกะสลักที่ทำขึ้นอย่างปราณีต อักษรที่ว่าผมไม่เคยเจอในหนังสือเล่มไหนๆมาก่อน สิ่งที่อยู่บนหินนั่นมีอักษรที่เป็นสัญลักษณ์ราวกับจะสื่อถึงสัตว์น้ำชนิดต่างๆ อย่างพวกปลา ปลาไหล ปลาหมึก ม้าน้ำ รวมไปถึงสัตว์น้ำจืดชนิดอื่นๆด้วย และมีอักษรอยู่มากมาย ที่สื่อถึงสัตว์ใต้น้ำที่มนุษย์ไม่เคยรู้จัก แต่ผมเคยเห็นซากของพวกมันที่กำลังเน่าเปื่อยอยู่บนตามที่ราบของพื้นที่แห่งนี้ สิ่งที่ทำให้ผมสนใจมากที่สุดก็คือ งานแกะสลัก ถึงจะอยู่อีกฟากแต่ก็เห็นได้ชัด เพราะขนาดของมันใหญ่โตมโหฬาร เป็นภาพสลักนูนต่ำจัดเรียงกันเป็นลำดับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นภาพของมนุษย์ หรือต่อไม่ใช่ก็เป็นอะไรที่คล้ายมนุษย์อยู่ดี ภาพเหล่านั้นสลักออกมา เหมือนคนที่กำลังทำอะไรบางอย่างอย่างสนุกสนาน กำลังอยู่ในถ้ำที่ไหนสักที่ ไม่ก็กำลังทำอะไรสักอย่างที่ดูเหมือนเป็นการบูชา ผมไม่กล้าพูดรูปลักษณ์ของพวกมัน เพราะแค่นึกขึ้นมามันก็ทำให้ผมหน้ามืดแล้ว แต่ดูจากภาพของพวกมัน ก็คงเป็นมนุษย์จำพวกหนึ่งนั่นแหละ แต่เป็นมนุษย์ที่มีพังผืดที่มือและเท้า ปากกว้างและยาน ตาที่โตมากจนปูดบวม นอกจากนี้ บริเวณตายังมีลักษณะเหมือนแก้วใสอีกด้วย ส่วนอื่นของร่างกายมันน่าขยะแขยง จนไม่อยากนึกภาพขึ้นมาเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสัดส่วนที่ดูผิดปกติของพวกมัน และในภาพนั่น ก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่กำลังคาบปลาวาฬขนาดใหญ่กว่าตัวมันนิดหนึ่ง ผมบอกกับตัวเองว่ามันก็คงเป็นแค่เทพเจ้าของใครสักคนหนึ่งที่เกี่ยวกับการหาปลาในมหาสมุทร หรือถ้าจะให้พูดชัดๆก็คือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผม มันเป็นอะไรที่ไกลเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ต่อให้เป็นนักมนุษยวิทยาก็คงไม่สามารถวิเคราะห์สิ่งนี้ออกมาเป็นคำพูดให้เข้าใจกันได้ ในขณะที่ผมยืนคิดอยู่นั้น แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ก็สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่าง บางอย่างที่แปลกประหลาด บนร่องน้ำที่อยู่ตรงหน้าผม ในตอนนั้น ผมก็มองเห็นมัน สิ่งนั้น มันโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำสีดำ รอบๆตัวมันมีน้ำวนเล็กน้อย มันมีขนาดใหญ่โต เหมือนยักษ์ที่ดูอัปลักษณ์และน่ารังเกียจ เจ้าสัตว์ประหลาดนั่น มันขยับตัวเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่ผมเคยเห็นในฝันร้าย แขนของมันมีเกล็ดเหมือนกับปลา แล้วมันก็ได้ใช้แขนของมันแหวกว่ายไปในสายน้ำ ในตอนที่มันก้มหัวลง มันก็เปล่งเสียงอันน่าขนลุกออกมาจากช่องลมของมัน ในตอนนั้น ผมคิดว่าผมคงเป็นบ้าไปแล้ว ในตอนที่ผมรู้สึกตัวอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในซานฟรานซิสโก ซึ่งกัปตันเรือของเรืออเมริกันลำหนึ่งเป็นคนพาผมมาที่นี่ หลังจากที่พวกเขาพบเรือของผมลอยอยู่กลางมหาสมุทร ในตอนนั้น ผมพูดอะไรออกไปเยอะมาก แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเลย ไม่ก็พวกเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่ผมพูดต่างหาก พวกเขาไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับแผ่นดินนั่น อีกอย่างมันก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องยืนยันกับสิ่งที่ผมเคยเห็นมาก่อน กับคนที่ไม่มีทางจะเชื่อได้ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมอยากจะพบกับนักชาติพันธุ์วิทยา เพื่อสอบถามเกี่ยวกับตำนานโบราณของเดกอน มนุษย์รูปร่างคล้ายปลาที่เป็นดั่งเทพเจ้าของเหล่าสัตว์ทะเล แม้ในบทสนทนาของผมกับเขาจะดูสนุกสนานกัน แต่มันก็ทำให้ผมพบว่าแนวคิดของเขามันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรเลย จนผมไม่รู้สึกอยากจะสอบถามเขาอีกต่อไป ในช่วงกลางคืน ผมเริ่มมองเห็นสิ่งนั้น โดยเฉพาะในคืนข้างแรม ผมลองใช้มอร์ฟีน แต่ตัวยาของมันก็ช่วยระงับความทุกข์ได้แค่ชั่วขณะ แถมมันยังทำให้ผมติดงอมแงม จนกลายเป็นทาสของมันไปแล้ว และในตอนนี้ผมก็ได้เขียนทุกอย่างลงในกระดาษ ให้เพื่อนมนุษย์ได้อ่านกันอย่างสนุกสนาน และมันจะได้จบกันเสียที บ่อยครั้งมากที่ผมถามตัวเองว่าสิ่งที่เห็นมันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า หรือที่ผ่านมามันเป็นภาพที่เกิดจากอาการป่วยของผม ผมไม่สามารถนึกถึงภาพทะเล โดยไม่นึกถึงภาพของพวกมันได้ เพราะในตอนนี้พวกมันอาจกำลังคลืบคลาน และปีนป่ายอยู่บนแท่งเสา ที่มีอักษรอันน่ารังเกียจล้อมรอบตัวของพวกมัน ผมเฝ้าฝันว่าจะมีสักวันที่พวกมันโผล่ขึ้นมาเหนือคลื่นน้ำแล้วลากมนุษย์ที่เหนื่อยล้าจากสงครามลงไป ผมเฝ้าฝันที่แผ่นดินของมนุษย์จะจมลงสู่ใต้พื้นสมุทรอันดำมืดอีกครั้ง จุดจบใกล้เข้ามาแล้ว ผมได้ยินเสียงดังที่ประตู ราวกับมีอะไรขนาดใหญ่มากระแทกอย่างรุนแรง มันหาผมเจอได้ยังไง โอ้พระเจ้า มือนั่น หน้าต่าง หน้าต่าง จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเดกอน ซึ่งเป็นเรื่องสั้นจาก H. P. Lovecraft การนำเสนอเรื่องเดกอนของ Lovecraft นั้น บรรยายโดยใช้มุมมองของผู้เขียนเป็นตัวดำเนินเรื่อง โดยเล่าความตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องราว แต่ถึงกระนั้น ผู้เขียนก็ได้ทิ้งปริศนาที่ไร้คำตอบไว้มากมาย ทั้งพื้นแผ่นดินใหญ่ที่เต็มไปด้วยพื้นผิวสีดำที่เหนียวราวกับยางมะตอย ที่ก็ไม่อาจทราบได้ว่ามันคืออะไร และสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งปลาอย่างเดกอน ก็ไม่อาจทราบได้เช่นกันว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่สูญพันธุ์ หรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยภูมิปัญญาไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ จะต่างก็ต่างเพียงแค่ลักษณะทางกายภาพ ถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องราวนี้จะไม่ได้รับคำตอบอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำได้ดีมากก็คือบรรยากาศ ผมชอบบรรยากาศของเรื่องนี้มาก บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงสัยที่เพิ่มขึ้นในทุกบรรทัด ในตอนที่ผมอ่าน ผมนึกภาพในหัวเป็นสีโทนเดียวกันทั้งหมด นั่นก็คือขาวและดำ เพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับยุคสมัยนั้น และยังดูลึกลับซับซ้อน เพิ่มความสิ้นหวังให้กับตัวละครได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ความสงสัยในเรื่องที่ถูกใส่เข้ามา หรือการเผยจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวนี้ จะไม่ได้ประทับใจอะไรมากมายสำหรับผม แต่อย่างน้อย การชิมอาหารแปลกๆของคนที่ชื่อ เอช พี Lovecraft นั้น มันทำให้ผมรู้ลักษณะการปรุงแต่งอาหารของเขา เริ่มน่าสนใจแล้วว่า อาหารจานต่อไปของเขานั้น รสชาติมันจะเป็นยังไง สำหรับเรื่องราวของเดกอนก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ